สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะ หลังจากที่เรามาถึงที่ประเทศอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็กักตัวไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้มีเพื่อนคนไทยนะคะ ที่เรารู้จักที่นี่นะคะ เขาได้แนะนำนะคะ ให้เราไปทำงาน part-time ที่ร้านอาหารไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเป็นช่วง summer อยู่นะคะ เราเลยไม่มีเรียนกับเขานะคะ เราก็เลยต้องดิ่งไปสมัครงาน part-time ที่ร้านอาหารไทยเลยนะคะ เราก็ได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ กับพี่ manager นะคะ ที่เป็นคนไทยนะคะ ซึ่งพี่เขาก็ใจดีมากเลยนะคะ เขาก็ได้ถามเรานะคะว่าเราเคยทำอาชีพอะไรมาก่อน เราเคยทำงานร้านอาหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่พี่เขาเนี่ยทดลองงานให้เราในวันนั้นเลยนะคะ เป็นระยะเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ ก็คือว่าเอ่อเขาให้เราเรียนรู้เมนูต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ในร้านนะคะ รวมถึงวิธีการเปิดไวน์ วิธีการเสิร์ฟอาหาร วิธีการรับออเดอร์ต่างๆนะคะ ซึ่ง สาม ชั่วโมงเนี้ยค่ะ เขาก็จะดูทักษะเรานะคะ ว่าเราสามารถที่จะทำงานได้หรือเปล่านะคะ เราก็ไม่ติดอะไรนะคะ ก็เริ่มงานได้เลยในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ยังไงนะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักกับป๊อปอายนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนที่เรารู้จักที่ร้านอาหารไทยนะคะ โดยป๊อปอายเนี่ยเป็นคนไทยนะคะ ที่เกิดที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ป๊อปอายเนี่ยพาเที่ยวในเมืองนะคะ แล้วก็
พาไปทานข้าวแล้วก็พาไปกินของหวานนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบ๊อบไอนะครับ
Listen to me now.
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยว Suspension Bridge ครับ แต่ก่อนเราจะไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน This is like um, a curry with uh, chicken and crayfish, I believe. I think this is a butternut squash curry thing, vegetarian type curry. It smells really nice. Hi, could we get a uh, sprinkle sweet retreat, please? Uh, have in, please.
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ป๊อปอายเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำงาน part-time เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีวิธีการสมัครงานยังไงค่ะ
คือเมื่อก่อนผมก็ทำงานคล้ายร้านอาหารอ่ะ มันก็เป็นคาเฟ่อะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะเข้าสังคมคนไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากคนที่ทำงานร้านอาหารไทยมันก็จะเป็นแบบพวกนักเรียนที่มาใหม่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแบบใครก็เพิ่งมาก็แบบแนะนำให้ไปทำร้านอาหารไทยเลยแบบเรื่องภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวแบบถ้าไม่ค่อยคล่องอะอีกอย่างหนึ่งก็มีฝรั่งทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยช่วยแปลแบบถ้ามีแบบไม่อะไรไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาชอบกินพวกแกงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบแกงแดงแกงเขียวแหนงมัสมั่นอะไรเงี้ยเขาชอบกินเยอะมากเลยที่ร้านเราอะ
แล้วมีเมนูอะไรบ้างที่เหมือนกับว่าคิดถึงมากอะอยากกิน
อืม
รสชาติแบบไทยๆเลยอะ
ที่ผมคิดถึงมากคือกะเพราหมูกรอบใส่ไข่ดาวด้วยนะแล้วก็อะไรนะน้ำพริกน้ำปลา ใช่ๆน้ำพริกน้ำปลา
ที่นี่ก็แบบหมูกรอบมันก็มีแต่มันไม่เหมือนที่ไทยอะเนาะแล้วแบบใบกะเพรา
เอ๊ย
บางทีเขาใส่เป็นใบโหระพาแทนแต่พูดถึงเราสองคนก็แบบแอบเบื่ออาหารไทยเหมือนกัน เพราะว่าคือเหมือนร้านอาหารไทยอะค่ะเขาก็เหมือนมีอาหารให้พนักงานที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อืม สะพานอันนี้ก็ถ้าเดินเดินฟรีเนาะแต่ว่าคือถ้ารถผ่านอะก็อาจจะต้องเสียเงินซึ่งเท่าไหร่นะป๊อปอาย
น่าจะประมาณปอนด์หนึ่ง
ปอนด์ ที่อังกฤษก็เหมือนกับว่าคลายล็อกแล้วอะแล้วก็ทุกคนก็เหมือนกับออกมาใช้ชีวิตปกติแล้ว
อื
<chuckles>
ม
ซึ่งแบบแทบจะไม่มีคนใส่แมสแล้วอะแต่ในร้านอาหารที่ทำอยู่อะก็ ก็เหมือนกับเราก็ใส่แมสกันเนาะ
จริงแล้วก็ต้องใส่อยู่เพื่อแบบ ความปลอดภัยของพนักงานแล้วก็ของลูกค้าด้วยอะครับ
อืม เออ บนรถบัสเขาก็จะแบบให้เราใส่แมสเนาะ
ใช่ครับรถบัส Uber อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อย strict ขนาดนั้นน่ะเขาแค่แบบแนะนำให้ใส่
อา อา
แต่ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ค่อยเป็นไร
แล้วป๊อปอายฉีด Moderna หรือ Pfizer
Moderna ครับแต่เขาไม่ได้ให้เลือกนะ เมื่อก่อนผมอยู่เมือง Kent น่ะแต่แบบ ผมย้ายมานี่เพราะแบบมาอยู่กับพี่ชายผมอะแต่ผมว่าเมืองนี้มันมันน่าอยู่มากอะครับคือแบบมันมีหลาย culture อะครับ
เห็นเขาบอกว่าตรงนั้นเป็นหมู่บ้านคนรวยใช่เปล่า
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้านคนรวยกันนะคะ อันนี้คือถูกเปล่า ผิด เห็นไหม <laughs> ป๊อปอายทำร้านอาหารนี่ทำตำแหน่งอะไรอะ
ผมเป็น waiter อะครับแต่คือแบบ ที่ร้านเราเขาจะฝึกให้ทำทุกอย่างได้อะครับคือบางวันผมก็น่าจะอยู่แบบ floor แบบอยู่กับในโซน section แบบดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยหรือบางวันผมก็ต้องอยู่แบบ เอ่อบาร์ในบาร์แบบทำดื่มอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น runner แบบเป็นคนที่วิ่งอาหาร ก็จริงๆก็ทำทุกอย่างน่ะคือทุกคนก็สลับกันๆมันแล้วแต่วันแล้วแต่มีใครอยู่มั่งอะไรเงี้ย
อืม ที่ร้านอาหารเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะที่ทำงานด้วยกัน เรายังต้องทำงานกับคนต่างชาตินะคะ ที่เป็นคนยุโรปก็มีนะคะ แล้วก็มีคนอังกฤษประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ เราก็ต้องดีลงานกับเอ่อเพื่อนๆเราในการทำงานเป็นทีมอยู่แล้วอะนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ต้องรับออเดอร์ลูกค้าเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเอ่อ culture ของคนอังกฤษนะคะ เขาก็ไม่ได้ถามเราเฉพาะเรื่องของอาหารนะคะ เขาก็ถามเราในเรื่องทั่วไปด้วยว่าแบบมาอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยัง ตุ้มหูเธอสวยนะ อย่างเงี้ย เขาก็ถามเราอะ เราได้เรียนรู้ได้ซึมซับ culture ต่างๆของเขาไปอัตโนมัติเลยอะค่ะ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าใช้ภาษาเยอะเหมือนกันในการทำงานอะนะคะ แล้วนอกจากนี้อะนะคะ ก็เป็นการฝึกความอดทนด้วยนะคะ เพราะว่าในการทำงานนะคะ มันก็ประมาณสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ยก็คือไม่ได้นั่งเลยนะคะ ก็ยืนอย่างเดียวเลย แต่ว่าข้อดีนะคะก็คือว่าเขาเนี่ยจะมีข้าวให้สำหรับพนักงานที่มาทำงาน part-time นะคะ ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะคิด service charge กับลูกค้านะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีทิปด้วยนะคะ ก็อยากจะแนะนำเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะมาทำงาน part-time นะคะ ก็ให้ตรงไปสมัครงานที่ร้านอาหารไทยได้เลยนะคะ ซึ่ง manager หรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยที่เขาเป็นคนไทยอะนะคะ เขาก็อยากได้คนไทยเข้าไปทำงานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเรียนรู้เมนูอาหารเร็วอยู่แล้วอะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ